ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้ประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคล ได้ถวายทานได้เป็นผู้ขัดเกลาจิตใจ ได้เป็นผู้พัฒนา ดวงจิตดวงวิญญาณสติปัญญาถือเป็นความประเสริฐของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่ได้มาเกิดบนโลกใบนี้ ผู้ได้ขวนขวายที่จะพัฒนาตนเองพร้อมทั้ง เป็นผู้ที่ใช้หนี้ใช้สินปลดเปลื้องเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ได้กระทำมาทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งใน อดีตทุกภพทุกชาติและในชาติปัจจุบัน ด้วยเหตุมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อต้องอยู่บนโลกใบนี้ พฤติกรรมการแสดงออกทั้งที่รู้และไม่รู้ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจบางครั้งบางคราก็เกิดเป็นเวรเป็นกรรมบางครั้งก็เกิดจากความอ่อนไหวในจิตใจ เป็นผู้ถูกอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงบงการให้จะต้องตอบสนองให้สิ่งที่มากระทบนั้นได้เป็นความ ตอบแทนนั่นก็บางสิ่งบางอย่างนั้นก็มีความเข้าใจผิดบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงในที่สุดการแสดงออกในการกระทำจึงเป็นการส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่นจึงเป็นเหตุแห่ง วิบากกรรมและจึงเป็นอุปสรรคบัดนี้เราเป็นผู้ไม่รู้เป็นผู้ไม่มีความเข้าใจแท้ที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้เป็นผู้มีสติมีปัญญามาแต่ในอดีตเราเป็นผู้ที่จะต้องพัฒนาเราเป็นผู้ที่ยังขาดความเข้าใจ พระพุทธเจ้าจึงได้เป็นผู้เตือนบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งสาวกให้เป็นผู้มีสติการมีสติที่ดีที่สุดในช่วงต้นก็คือการมีสติที่เราไม่เบียดเบียนเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย การที่เราไม่เบียดเบียนเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นก็จะไม่ส่งผล ให้เราต้องทุกข์ยากลำบากก็คือเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ศีลทั้งห้านี้เป็นศีลที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนถึงจะอยู่โดยไม่ได้ผาสุกมากมายสูงส่งในทันทีทันใดแต่ก็ไม่นำความ ทุกข์ยากลำบากส่งผลมาให้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ส่วนผู้ที่มีความเข้าใจมีปัญญาได้มีความรู้ศีลที่สูงไปกว่านั้นก็คือการไม่เบียดเบียนและเป็นผู้ไม่เสพในสิ่งที่ทำให้ร่างกายและจิตใจนั้นเป็นผู้หลงไหลมัวเมาบรรดาผู้ที่มีศีลอันสูงกว่าศีลทั้งห้านั้นเป็นผู้ที่เข้าใจถึงสัจธรรมตามความเป็นจริงว่าเรานั้นตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสแห่งการดู การฟัง การดม การลิ้มรส การสัมผัสทางกายเพื่อจะให้เกิดความสุขทางใจ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถามว่าผิดและเป็นการเบียดเบียนหรือเปล่า ไม่ได้เป็นความผิด ไม่ได้เป็นการเบียดเบียน แต่เป็นความหลงไหลและเป็นการสร้างภพสร้างชาติ เมื่อสร้างภพสร้างชาติเหตุที่จะตามมาก็คือการจะต้องมาเกิดเมื่อมาเกิดแล้วสิ่งที่ตามมาอีกก็คือความแก่ ความเจ็บ ความพลัดพราก ความผิดหวัง ความเสียใจ และความตาย ซึ่งเป็นสมบัติของคนเกิดทุกคน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาสรรพสัตว์และบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้มีอินทรีย์อันแก่งกล้า ผู้ได้มีสติมีปัญญาได้พิจารณาตามความเป็นจริงว่า หากเราต้องมาเกิดดูเหมือนไม่มีทุกข์มือเหมือนไม่มีความยากลำบากในช่วงต้น แต่ก็มิได้หมายความว่าจะไม่มีความทุกข์ยากลำบากในช่วงปลาย เพราะทุกคนจะต้องเดินทางไปสู่ความแก่และความเสื่อมสลายพังทลายไปนี้ที่สุด หากเราเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญา เราก็จะต้องเป็นผู้ยอมรับความเป็นจริงว่าวันเวลาก็เดินทางอย่างรวดเร็ว บัดนี้เราก็มีอายุอันมากขึ้น และร่างกายทั้งหลายทั้งปวงก็เริ่มเสื่อมเริ่มสลายเริ่มทรุดเริ่มโทรม และในที่สุดเราจะประคับประคองอย่างไรก็ตาม เราก็จะต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องแยกสลายจากธาตุทั้งสี่ และจะต้องตายจากโลกนี้ไป ซึ่งการกระทำใดๆก็ตาม ในขณะที่ยังมีธาตุทั้งสี่ยังมีร่างกายและจิตใจอันสมบูรณ์นั้น ก็จะเป็นผลที่จะนำไปสู่อนาคต อนาคตนั้นเราจะไม่มีกายที่เป็นของหยาบติดตัวไป เราจะมีแต่ดวงจิตดวงวิญญาณที่จะติดตัวไป ครั้นดวงจิตดวงวิญญาณที่ติดตัวไปก็ติดไปกับผลงานแห่งการกระทำที่เราได้ทำบนโลกใบนี้หากเราเป็นผู้มีสติมีปัญญา หากเราเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือโอกาสแห่งการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างประโยชน์ให้กับตนเอง รวมกระทั่งถึงการศึกษาเล่าเรียนที่จะพัฒนาไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริง หากเราเป็นผู้มีสายตาอันยาวไกลมองการไกลก็จะได้รู้ว่าทั้งหมดแล้วก็คือ การที่เราจะต้องสะสมประสบการณ์ในชีวิตพัฒนาสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจเพื่อที่จะยุติการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับที่อริยสาวกพระพุทธเจ้าก็ได้เวียนว่ายตายเกิดมามากมายยาวนานและเป็นผู้ที่อยู่ในภพภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรหมไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกทุกคนนั้นก็เวียนว่ายกันอยู่มากมายมหาศาลแต่เมื่อเราได้เห็นความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงว่าโอกาสผิดพลาดจะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนหากเราเป็นผู้ปล่อยตัวปล่อยใจเป็นผู้ไม่มีสติเป็นผู้ไม่มีความรู้ความโกรธก็จะครอบงำเราความโกรธทั้งหลายทั้งปวงก็จะนำมาซึ่งการกระทำผิดทางกายวาจาใจรวมกระทั่งถึงความโลภทั้งหลายก็จะครอบงำเราเราเป็นผู้ได้สัมผัสได้เห็นได้ยินสิ่งต่างๆรอบตัวเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราอยากจะได้อยากจะครอบครองเป็นตัณหาเป็นความ ทะยานอยากเป็นความโลภก็จะเกิดขึ้นในจิตใจเรามีแต่ความเร่าร้อนในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนที่สร้างเวรสร้างกรรมจากกายวาจาใจความหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานเห็นสิ่งต่างๆแล้วอยากจะได้เป็นเจ้าของอยากจะได้ครอบครองอยากจะได้สัมผัสอยากที่จะได้เกี่ยวข้องเราก็จึงกลายเป็นผู้ ทำผิดทั้งกายวาจาใจในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้สร้างภพสร้างชาติบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็เพราะเป็นคนอ่อนแอเป็นคนที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงเป็นคนที่มีสายตาอันสั้นเป็นผู้ที่ไม่เห็นการไกลดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เราทั้งหลายทั้งปวงให้มีตาอันประเสริฐเป็นตาที่สามารถเห็นความเป็นจริงตาที่รู้จากทางโลกและทางธรรมแต่ในที่สุดตาที่จะทำให้เกิดประโยชน์ก็เป็นตาแห่งสัจธรรมความเป็นจริงว่าเรานั้นจะได้อะไรมาก็ตามสิ่งต่างๆนั้นก็จะต้องจากเราไปเราจะต้องเป็นผู้สูญเสียเราจะต้องเป็นผู้ทุกข์ยากลำบากเราจะต้องเป็นความทรมานดังนั้นก็จะต้องพิจารณาจากสิ่งที่เรานั้นได้เห็นได้สัมผัสและก็ได้ศึกษาได้เกี่ยวข้องบรรดาผู้ที่ ไม่ได้มีญาณทัศนะเป็นผู้ที่ไม่รู้ตามสัจธรรมตามความเป็นจริงในโลกจักรวาลว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอยู่ในฐานะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นความ ไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้เป็นสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้จะต้องแตกสลายสูญหายไปอันนี้เป็นข้อธรรมที่ตั้งมั่นอยู่ในจิตใจผู้ใดแล้วก็จะไม่เป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นก็จะไม่เป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมก็จะเป็นผู้ รู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องสมมุติ นี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้บรรดาผู้มีญาณทัศนะทั้งหลายทั้งปวง จึงพากันละ จึงพากันวาง จึงพากันทำตัวเองให้พ้นจากอำนาจแห่งการผูกมัด ผูกพัน รวมทั้งถึงเป็นผู้มีปัญญา ปัญญานี้ต้องมีปฏิภาณไหวพริบ เราทั้งหลายทั้งปวงจะทำอะไรใดๆก็ตามทั้งทางโลกทางธรรมหากเป็นคนขาดปัญญาก็จะเจอแต่อุปสรรคไม่รู้จะหาวิธีแก้ไขอย่างไร ชีวิตเราจึงตกต่ำมัวเมาจึงเป็นบุคคลที่ไม่สามารถพ้นจากกอง อุปสรรคอำนาจกิเลสและความเสียหายความเดือดร้อนได้ ชีวิตนั้นจึงเป็นชีวิตที่ หมดโอกาสเพราะคนไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่จะนำมาเพื่อแก้ไขจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบช่วงไหนเวลาใดควรจะทำอะไรเราจะต้องหาประโยชน์ให้เป็นสิ่งดีสิ่งงามให้ได้มากสูงสุดช่วงไหนโอกาสใดทำแล้วจะเสียหายทำแล้วจะตกเป็นทาสทำแล้วจะตกเป็นความเดือดร้อนจะต้องรู้จะต้องเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างและนำวิชาความรู้ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นปัญญามาพิจารณาไต่ตองเพื่อที่จะพ้นจากอุปสรรคมนุษย์ที่ทำอะไรโดยไม่ใช้ปัญญาไต่ตองก่อนก็จะเป็นบุคคลที่ตกต่ำไม่ว่าจะใช้คำพูดไม่ดูพฤติกรรมว่าสิ่งที่เราพูดไปนั้นจะทำให้เราเป็นคนเสื่อมเป็นคนเสียเป็นคนที่ตกดูด้อยค่าเป็นคนที่ทำให้หมดราคาเพียงแค่คำพูด ตอบ สนองอารมณ์ของเราไปในลักษณะที่เรียกว่า อยากจะได้ความสุขจากการพูดจากการคิดจากการทำก็จะกลายเป็นผู้ที่หมดค่าหมดราคาไม่มีคุณสมบัติใดๆที่ผู้คนจะความ เคารพศรัทธานั่นก็เป็นเพราะเป็นผู้ไม่มีปัญญาไม่สามารถแยกแยะสิ่งใดได้เป็นผู้ไม่มีวิชาวิชาก็คือการเรียงลำดับความรู้ตามขั้นตอนที่จะเอาวิชาต่างๆมาช่วยเหลือตนเองเพื่อให้ได้เกิดความสำเร็จเพื่อให้เกิดความ เป็นประโยชน์เพื่อให้ได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากผู้ที่ไม่มีวิชาความรู้ก็จะกลายเป็นผู้ที่มืดบอดเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะจัดการกับชีวิตตนเองได้ปัญหาต่างๆก็แก้ไม่ได้เพราะไม่ได้มีความรู้เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้มีความรู้ที่เป็นหลักเป็นฐานไม่มีขั้นมีตอนก็จึงกลายเป็นผู้สเปะสปะทำชีวิตให้เดือดร้อนเสียหายเป็นผู้ไม่มีแสงสว่างไม่มีแสงสว่างทั้งแสงภายนอกและแสงภายในบุคคลใดก็ตามไม่มีแสงแห่งธรรมอยู่ในจิตใจก็จะเป็นคนมืดบอดจะเป็นคนมืดมัวจะเป็นคนที่ทำอะไรผิดพลาดเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะต้อง เจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาเพราะความไม่เห็นเพราะความไม่รู้แสงสว่างนี้ก็เป็นแสงสว่างแห่ง พระธรรมในสัจธรรมตามความเป็นจริงสิ่งใดๆก็ตามหากเราได้เห็นชัดแจ้งรู้จริงแล้วเราก็จะไม่ผิดไม่พลาดเหมือนกับที่เราไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีแสงไม่มีความสว่างไสวเราก็จะกลายเป็นผู้สเปะสปะจับของก็ผิดพลาดทำของก็ตกหล่นเป็นผู้ที่ทำ สิ่งต่างๆให้เสียหายเพราะความไม่มีแสงสว่างไม่มีช่องทางที่ถูกต้องไม่เห็นโอกาสที่จะเดินก็จึงกลายเป็นบุคคลมืดบอดทั้งทางโลกและทางธรรมบุคคลที่ไม่มีคุณภาพบุคคลที่อยู่ที่ไหนและมีแต่ปัญหาบุคคลที่สังคมเขาเอื่อมละอาบุคคลที่ ไม่ได้มีความหมายไม่มีสิ่งใดๆที่มีประโยชน์กับบนโลกใบนี้เลยก็เป็นบุคคลที่ไร้ค่าไร้ราคาไม่คุ้มค่ากับการมาเกิดเพราะเรานั้น ทำตัวทำตนให้หมดค่าหมดราคาไม่คิดพัฒนาไม่คิดที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่คิดจะเสียสละไม่คิดที่จะทำความเข้าใจกับบริบททั้งหลายทั้งปวงบนโลกใบนี้ว่าบุคคลใดๆก็ตามเอาความสุขของตนเองเอากิเลสของตนเองเป็นที่ตั้งโดยไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ช่วยเหลืองานสังคมไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์บุคคลนั้นก็จะไร้ค่าเมื่อไร้ค่าก็จะไร้ราคาไร้ความหมายจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้ไม่มีประโยชน์สำหรับใครที่จะมาอาลัยอาวรณ์ดังนั้นเราจะเป็นบุคคลไร้ค่าไร้ราคาเพราะว่าเราไม่มีแสงสว่างแห่งพระธรรมทั้งในจิตใจที่จะส่องเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเรานั้นจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้พากันรู้พากันทำความเข้าใจว่าเราจะต้องทุกข์ยากลำบากอีกไม่จบไม่สิ้นเพราะเราเป็นผู้ไม่ได้มีพระธรรมอันประเสริฐไม่ได้มีสิ่งที่ทำให้เราเกิดความเข้าใจและกำจัดอุปสรรคกิเลสทั้งหลายทั้งปวงบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้แท้จริงแล้วก็อยู่กับความเสื่อมความพังทลายและอยู่กับโอกาสแห่งการสร้างเวรสร้างกรรมสร้างกิเลสเพื่อให้ตัวเองไปอยู่ในอบายภูมิหากเป็นผู้ไม่เตรียมตัวไม่เปลี่ยนแปลงไม่เป็นผู้ระมัดระวังก็ถือว่าเราเป็นผู้ยินยอมที่จะกลายเป็นผู้ตกต่ำหลงไหลมัวเมาจากการดูจากการเพลิดเพลินสนุกสนานไม่สามารถห้ามจิตห้ามใจไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งใดเป็นโทษและในที่สุดการกระทำก็จะส่งผลให้เรานั้นจะต้องเดือดร้อน เรานั่นจะต้องเป็นผู้ทำผิดทำพลาดและในที่สุดเราก็จะต้องได้รับกรรมอย่างแน่นอนเพราะในโลกของจักรวาลนี้เป็นโลกแห่งความถูกต้องยุติธรรมจะโกหกใครจะหลอกลวงใครจะปิดบังใครทั้งในที่ลับที่แจ้งทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะต้องปรากฏขึ้นชัดเพราะเรานั้นจะมีจิตของเราที่คอยบันทึกไว้และจิตของเราก็จะเป็นผู้ ที่จะรายงานเรื่องราวต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นในชีวิตเราทั้งหมดเพื่อที่จะได้ให้เกิดความถูกต้องและยุติธรรมดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้คิดว่าเราทำอะไรแล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เป็นความลับไม่มีความลับในจักรวาลความลับนั้น จะต้องถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนด้วยตัวเราจิตของเราจะเป็นผู้เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังและเป็นผู้พิจารณาไว้ให้ดีเสมอว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเพิ่มทุกข์ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเป็นทาสกองกิเลสไม่ได้เกิดมาที่จะยากลำบากเราเกิดมาที่จะพัฒนาไปสู่การพ้นทุกข์ไปสู่หนทางแห่ง ความเป็นอริยะเราเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาให้ออกจากวัฏสงสารซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงสุดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงพร้อมรังบรรดาเหล่าเทพเทวดารวมกระทั่งถึงดวงวิญญาณทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายต่างคนก็ต่างพยายามหาหนทางที่จะพ้นจากความทุกข์ปรารถนาที่ได้รับความสุขความสุขจะมีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือจะต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญามีพระธรรมอันประเสริฐกำจัดอาสวะกิเลสเป็นผู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นผู้อดกลั้นได้เป็นผู้เปลี่ยนแปลงเป็นผู้พัฒนาและในที่สุดต้องเป็นอิสระไม่ติดพันกับสิ่งใดๆและเป็นผู้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมก็จะกลายเป็นผู้ที่พ้นจากความทุกข์ยากลำบากบัดนี้ โอกาสอันประเสริฐได้เกิดขึ้นที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลขออานิสงส์ผลบุญนี้ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความประคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งอัปมงคลคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคในชีวิตที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายให้ไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดด้วยปัจจัยสี่และด้วยบุญบารมีรวมกระทั่งถึงเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตามประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ